สวัสดีครับพี่น้องครับ ส่งงานแบบด่วนๆอีกวันครับ บ้านพาน ตำบลพาน อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษครับ โอ้ สนามงามพี่น้อง มุมสูงเขาอยู่ดอกมือเนี่ยครับเพราะว่าบ่มีหม่องไปถ่ายเลย ให้ถ่ายอย่าง เอาอะไร
เดี๋ยวมีสาม เย็นเย็นเลย
ฮะ เปิดเหรอ เลือด
เดี๋ยวเย็นเย็น
อันซี่นี่สอง
สอง
อ่า อันนั้น สี่ มัน เอาคนละอัน
โอ้ลูกพี่ลูกพี่เดียว
เฮ้ยอันเดียวได้บ่ได้กินอ่ะ เอ๊ะเอาเงินสดมาเบิ่งดู ไอเดี๋ยวนี้แหละเต้นหนีเก้าสองร้อยยังมาให้อยู่ บ่บ่บ่ บ่ผิดหรอก
มองได้ฟังมวนมองนี่ด้วยเนาะ
ครับ กลางกลางกลางพี่ก็ได้พี่อะ
กลางกลางมิก
ครับ
เพราะว่าอยู่แถวแถวมิกมันมวน
แมนครับ แต่ถ้าอยากย่างเข่าออกง่ายกะ ยุกเลาะๆขอบ
นี่นี่
ครับ
อันนี้นะ นี่ละวันแพ้เลยเนาะ
ครับ ไปเตรียมแฮว อันไหนเนี่ยพักให้เพิ่นขึ้นจอกันเตะ
เนี่ยนะครับ
โอ้
ตัวลงเล็ก
เขาก็เหลือแต่ลงทัดเนาะ
เล็กคนทับทับยุ่นเลยเดี๋ยวนี้ เล็กจอเขาน่ะ เล็กตรง
ก็ดีได้มีเวลาพักเนาะ
งานเฮ็ดแล้ว
เฮ็ดจังซี่ก็ดีครับ
เป๊ะเลยว่า ไม่ได้เฮ็ดรวด
เป็นช่วงเป็น
เขาก็ได้พักด้วยกันเด้เขาลงจอแล้วแล้วเขาพักด้วยกันลงจอจากรถคันนั้น
แม่น ครับ ครับ
เขาก็พักหาพวกผมมีก้อนหนาเขาก็ได้พักด้วยกัน
เปลี่ยนตากัน
เจ้าก็ได้พักเด้
แมน พวกผมก็พักสองชั่วโมงพักกินข้าว ให้แต่วันชวนไปหาบ้านแหงแล้วนี่
มีวะ มีดิ
คืออยู่ได้ล่ะ
ล้างอบตนี่ดิ
ครับ
เดี๋ยวคนว่าล้างอบต นี่ไง
กันกับน้องนี่แหละสระเนี่ยแมน
น้องนี่บ่ สีบ้านบ่ เพิ่นบ่ว่าสิ
เอ้าเพิ่นว่าบ่ว่ากติด
เพิ่นให้ลงได้บ่
กับเพิ่นเป็นคนบอกเองเองเองไหมครับ
บ่เอาจัดตัว
แต่ไม่ได้เสียเพิ่น
อ่า
<laughs> เพิ่นอนุญาตแล้วก็ต้อง
ขัดบ่เป็นมันบ่ขัดบ่ได้
แมน
บ่ครับผมย่านเรื่องสิบ่เลยเห็นบ่
<laughs> บ่
ย่านแต่บ่บอก
เพิ่นว่าไม่หลายเด้ผู้ใดมาก็บ่ได้จะค้นว่าซั่นโอ้บ่บ่เป็นหยังอันนั้นน่ะเดี๋ยวพวกผมจัดการเอง
สิเอาไม้ขึ้นซะบ่นี่
บ่มาถึงเอาขึ้นดอกเบิ่งกัน
ไม่บ่ย่านเนาะย่านแต่แก้วแต่หยังมึงกันนะ โอ้ยผมว่าสิไปซิดอยู่เฮ็ดอันนี้แล้ว ไปซิดดอกซั่น
ซุ้มซิดว่าได้แต่ตัวน้อยๆสามนิ้วเนี่ยครับ
บ่ ซิดแล้วบ่
แม่น
อ๋อ
ถ้าเบิ่งเฮา ไปลองเป็นเฮาก่อนที่เป็นจังได๋
ผมว่ามันบ่ประทับใจปานใดวะ
เป็นไง
สาเลี้ยงจังซี่ต้องเป็นสาธรรมชาติวะมันบ่ภูมิใจวะ บ่ได้ขายปลาเลี้ยง
<laughs> เลี้ยงบ่บ่ได้เลี้ยงดอกป่าบ่ได้มีหยังมาปล่อยดอกเนี่ย
บ่
แม่น นี่ก็ซ้ำธรรมชาติแหละ โอ้ถ้าอาคารอเนกประสงค์อันนั้นเสร็จก็ดีโอเคครับ ห้องน้ำมีอยู่บักหลายห้องเลย โอ้เปิดเอาอย่างนะพอเอ้ยห้องไหนเนี่ย ไปเอา เบิ่งอย่าบาดดู
ให้กลุ่มลงอ่ะ
เออ งมก็มีนะเอ๊ะมาแกะอย่างเขาพูดแกะเร็วเนี่ย
แกะไว้ตากแดด
โอ้
ให้มันแห้งๆหนูมันก็เข้าดี
อ่าอ่า
มีวิธีมีแผนแล้วไหมเนาะ
อ้าวมาอีกแล้ว โอ้ยยางเบิดมือเลยว่ะ
ว้ายลูกค้าดีเนาะ
ที่งานนกปากหางนี่ยางเบิดมือ
ของเป้าใส่ยังของเป้า
อันนี้ได้ยินอยู่นะ ฮะ
ไอ้ต้นประธานนั่นขุนหารพนาเพิ่นเอาว่า ที่สไตล์นี่ต้นประธานขุนหาร
โอ้อยู่ชนประทาน ไก่ป่ะ
วันหกเจ็ดโลเลยแหละ
โอ้ยบ่ได้ไปไกลมานั่นแหละ เนี่ยฟรีสไตล์ซาเขาเนี่ยใกล้ๆเนี่ย
อาวันคือว่านายกบอกว่ามันเลิก นายกว่าบ่บ่แนะนำให้ลงว่าเพราะว่า
อ๋อ
เพราะว่ามันเลิกทั้งไม่หลาย
แมน
ไล่ระวังทีเนาะ
แมนแมนไม่ไหลนะแมนแท้เลียวเห็นเป็นต้นลงทางหลังใช่ไหม รถแห้งเนี่ยมันมีแต่เสียงหอน ตั้งแล้วก็นอนครับ นี่แล้วรถมีปีกก็พอได้หลบได้ โซนห่ม พ่อค้าแม่ขายก็เริ่ม มาแล้วครับ ตั้งร้านละ เอ้ยว่าจะได้ไป นายกว่าบ่แนะนำให้ลงมันไหม้มันหลายว่าซั่น แล้วก็เลิกนำว่าซั่น มันก็สิอันตรายมันความละวายเลยล่ะ แต่ชลประทานน่ะแล่นไปบ่ได้เด้อมัน เจ็ดโลได้ไปบ้านท่าเด้ ลองลองย่างไปเบิ่งข้างหลังเบิ่งครับ ครับ ว่ามีหนูมีหยัง บ่เอาส้มผักมาแช่เนี่ย ที่ว่ามันตากแดดแล้วมันเป็นเร็วน่ะ
เออสมพักมันตากแดดเนาะ
อยู่ในหม้อท่านนี่คุณ ส้มผักเอา
สมพักมันตากแดดเนาะ
ตากแดดไว้ในแบง
ตากมันก็เป็นนะ
ตากเอาวางไว้ถึงนั่นละถึงหมองปีกอยู่นั่นละ ไปย่างไปเบิ้งหนูจากหน่อย หาเป็นตา แต่ผมมีปลาก็ไปหาหนูครับ ครับผมเดี๋ยวคลิปนี้จะฝากเท่านี้ก่อนครับพี่น้องครับขอบคุณครับสวัสดีครับ